สวัสดีสวัสดีครับผมเมืองไทยพีเคเสียเล่เต็นท์มังกรครับผม
สวัสดีครับผมวันฉลอง พี เค เสียเล่เต็นท์มังกรนะครับ
บางทีโกวะ
เสียเล่ดีดี ร่วมกันนะนะคนละสองทำลงแต่
อ๋อ
ไอ้ ผู้ใดแพ้เอาไปสองพันไปชนะเอาสามแมนบอให้เอาห้าพันโอเค เออขอบคุณเสียเล่เจ้าสี่มา เอา เอานะมันมันลูก
โอ้ไม่ที่ซื้อพี่ร้องเลยวะ
ห้า
เก้าห้าหกหก
ห้าห้าห้าหกหกนะครับอ่า
เก้าห้าหกหก
เอาละ
เก้าห้าหกหกแล้วพี่ร้อง
เก้าห้าหก ดอกสองนะบัดนี้ดอกสองจะมาร่วมกันเด้อ
อ่าอ๋อเอาคนละเดียวเลยเนี่ย
เออคนละชุดไปเลย
เก้าห้าหกหกอ๋อไม่ร้องเก้าห้าหกหกด้วย
เฮ้ยถอดเสียใส่เยอะเมื่อไหร่
ไอ้ที่โดนแบน
เสียเล่ก็ไม่เสียเล่ก็มาทำให้ผมเอาจริงเอาจังเลยนะที่นี่เสียเล่ก็ได้โอ้เสียเล่
ที่ต่อยไปไกล เออดูพี่ร้องมาเลยแล้ว
พอมัดเดียว
เก้าห้า
อู้
ทำลายสถิติ
มาเอาดีละเปลืองเงิน
เก้าหกเจ็ดศูนย์
ขอบคุณเสียเล่ที่ทำให้ผมมันหนักขึ้นนะครับเสียเล่
เดี๋ยวเอารองเท้าไปร้อง
เดี๋ยวผมจะบวกกันนะครับเดี๋ยวค่อยบวกกันทีนึง เอาลูกโอ้ยเมืองไทย
เอาร้อง ดูร้องมาเลยเดี๋ยววะ
หนึ่งเอาไปเร็ว
เฮ้ยตั้งรัก โอ้
เอาละ
เก้าหก
กันวะหรือว่าหน่อยกว่าพี่ร้อง
เก้าหกห้าสามหน่อยก็พี่ร้องนิดนึง
โอ้ยไปลงบวกเข้าไปอีก
อีกดวงนึงเอออีกดวงนึงอ่าจะบวกกันเข้าไปเมื่ออันแรกมึงได้ไปได้หลายกว่าไอ้บ่ อันแรกไอ้บ่ได้ซ้ำนี่ได้ดิ
ตอนนี้ผมแพ้พี่ร้องแล้ว
อีกอีกรอบนึง
นะ
อีกครั้งหนึ่งมันเนาะ
อ่ะนึง
แอน
นึงเรียกเอาด้วย
พี่ร้องอยู่หลังเลย
เอาเร็วๆเซเล่นะ
มันต่อยก็ตีกอง
เอาละ
อ้าวพี่หลองชนะ
เอาจะไปบวกด้วยเอาสวนจะตาหวานตาหวานเลยตาหวานมาเบี้ยวไป ขอบคุณเซเล่นะครับที่ให้มาเล่นเกมนะครับขอบคุณครับมาลาก็ได้สองพันไอก็ได้สามพันให้ให้ลูกไปโรงเรียนหนึ่งสองสามสี่
เอาให้เอาให้ร้านเอาให้ร้านดีกว่าให้ร้าน
ให้หลานไงให้บังปัง
ให้ร้านให้ร้านบ่อยให้พี่ร้าน
ฮะ
ให้ร้านหน่อยให้ร้านหน่อยไปซื้อเสื้อผ้าให้ร้านหน่อยเด้อ
เออจะเออจะว่าเออ ไงล่ะมันโอ้ยให้ไอ้ขอบคุณเสียเล่เต็นท์มังกรรถสวยรถหรูต้องไปหาเสียเล่เต็นท์มังกรออกเจ็ดบาทก็ได้รถขับซะแล้ว เย่ แล้วให้แฟนมึงให้บวกอยู่ตอนไหนก็
หมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบห้านี่ของ
คะแนนนะของมันฉลองนะอ่าเราของเมืองไทยที่นี่ หกห้าสาม
เก้าหกห้าสาม อันที่สอง
เก้าสี่แปดหก
เก้าสี่ แปดหก หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสาม
เกินกันไรไปไหนฮะ
ของพี่หลองเท่าไหร่วะ
เก้าห้าสามแมนบอก
โอ้ยก็กินหน่อยๆแท้โอ้ยก็ได้กินหน่อยๆแท้มานะ ครับขอบคุณเซเล่ครับผมผมจะให้เมืองไทยคนที่แพ้
ครับ
คนที่แพ้นะคนที่แพ้ครับ ให้ให้ให้ขนมปังๆให้ข้าไปโรงเรียนปังๆสองพันส่วนผมผู้ชนะสามพัน
ขอบคุณพี่หลองแล้วก็ขอบคุณเจเล่ครับ
ขอบคุณเซเล่ดีๆคร
ขอบคุณเจเล่ครับขอับคุณพี่หลองครับ
บ เอาเงินมาแล้วนะครับ
พี่หลอง
คนแพ้แต่ก็ให้นะครับขอบคุณเซเล่นะครับผม
โอ้พี่หลอง พี่หลอง
ความจริง
เจเล่ที่ดี
เอ่อความจริงนี่ไม่ให้ก็ได้เด้เออเพราะผมชนะผมไม่ให้ก็ได้แต่คือว่าน้ำใจนักกีฬานะครับ
สุดยอดครับ
กับความเก๋าของมันฉลองเออ
ขอบคุณเจเล่เต็นท์มังกรด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่หลองด้วยครับ
ครับ ที่ให้ครับ ที่ให้มาร่วมเล่นเกมเนาะ
ครับรวม
อยู่ซื้อกับซ้ำเล่าให้เงินเฮาด้วยนั่น
ครับ
ให้ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนนั่นสินะ
ครับ
ครับครับขอบคุณเซเล่ครับผมชนะแต่ผมก็จะแบ่งให้สองพันนะครับนะครับจากห้าพันเอาเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณเลย
ครับขอบคุณเซเล่ครับ ได้ครับเสียครับตอนนี้ผมเอา
ผมบอก
<laughs> ผมเฝ้าไปกดเงินเลยรีบไปกดเงินรีบเอาเงินมาให้สองพันบาทนะครับเซเล่ครับเนี่ย
ขอบคุณเจเล่ครับขอบคุณพี่หลองครับ
คนคนคนแพ้คนแพ้สองพันที่แรกผมมาสิบ่ให้เลยเด้ผม
รางวัลปลอบใจ
ผมยังเห็นตาหวานแมวเลย